ครับ วันนี้ก็กลับพบกับ LOSO NC เนาะ ก็วันนี้ก็มาพบกับเกม Back Fight เนาะ ถ้าใครสนใจเล่นหรือไม่เคยเล่นเนาะ ก็กดลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ ก็วันนี้ก็จะมาบอกการหารายละเอียดธนบัตรแดงและธนบัตรสีฟ้าเนาะ ว่าหายังไง หรือได้จากไหนเนาะ ก็ธนบัตรสีแดงเนาะ นี่เนาะ ก็จะมีขั้นต่ำ 480 980 แล้วก็ 1,000 1,600 มั้ง ถ้าจำไม่ผิดเนาะ ก็หาได้จากไหนเนาะ ก็จะมีกิจกรรมสะสมเนาะ ก็จะให้เป็นสะสมดาวภารกิจรายวันเนาะ จะได้ครั้งละ 160 ธนบัตรแดงก็เท่ากับ 160 บาทเนาะ ตรงนี้เนาะ ไอ้ตรงดาวได้จากไหนเนาะ ก็ตรงภารกิจรายวันเนาะ นี่เนาะ ข้างหลังตรงนี้เนาะ มันจะมีดาวเป็นนี่เนาะ ดาวอยู่ข้างหลังเนาะ นี่นะครับ ถ้าทำครบก็จะได้เยอะเนาะ ดาวเนาะ ครับ ก็ในส่วนต่อไปก็จะเป็นการใส่รหัสคำเชิญเนาะ ตรงนี้เนาะ นี่เนาะ ก็แนะนำให้ใส่นี้เนาะ 45451460 เนาะ ใส่เข้าไปเลยนะครับผม นี่เนาะ ตรงนี้เนาะ 45451460 เนาะ ก็ใครอยากเป็นครอบครัวเดียวกันก็ใส่ได้เลยนะครับผม ครับ แล้วในส่วนในการหาธนบัตรสีฟ้าเนาะ ก็จะมีรายวันเนาะ รายวันตรงนี้เนาะ รายวันตรงข้างหน้านี่เนาะ ข้างหน้าเหรียญดาวนี่เนาะ ก็จะได้ตามนี้เนาะ การดูวิดีโอ การเล่นผ่านระดับ แล้วก็เวลาออนไลน์เนาะ ก็ส่วนต่อไปก็จะเป็นการเชิญเพื่อนด้วยเนาะ ตรงนี้เนาะ ก็จะมีผ่านการเพื่อนของคุณผ่านระดับเนาะ จะมี 5 10 15 เพิ่มทีละ 5 เนาะ หนึ่งคนก็จะได้ 6,500 ก็เท่ากับ 1 บาทเนาะ แล้วก็ 30 ธนบัตรแดงก็จะเป็น 30 บาทเนาะ ก็ในส่วนของการหา ATM เนาะ ตรงนี้เนาะ ก็จะหาได้จากไหน ก็หาได้จากตรงนี้เนาะ ตรงนี้เนาะ การเล่นรายวันเนาะ ไม่ว่าการเล่นด่านเนาะ เล่นด่านก็เอาเหรียญทองเนาะ มาแลกเป็นธนบัตรตรงนี้เนาะ ธนบัตร ATM เนาะ ต้องอัปเกรดให้ถึงนี่เนาะ อัปเกรดคนให้ถึง 20 เนาะ แล้วก็เป็นคนตัวใหญ่ๆเนาะ ถึงเลเวล 10 เนาะ ถึงจะมาถอนเหรียญเป็นธนบัตรได้เนาะ ธนบัตร ATM ก็ในส่วนของการถอนธนบัตร ATM ก็จะมีการกรอกรหัส 8 หลักเนาะเพื่อถอนเงินเนาะ ก็ตอนนี้ผมก็ได้ไป 5 ตัวแล้วเนาะ 5 เลขเนาะ ตัวเลขเนาะ จะทำได้ไงก็นี่เนาะ ก็จะเป็นการรับดาวเนาะ นี่เนาะ ตรงรายวันนี่เนาะ อย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้เนาะ ก็จะเป็นการทำภารกิจรายวันรับดาวเนาะ แล้วก็จะมากดปลดล็อกรหัส ปลดล็อกตัวเลขเนาะ ก็ ในส่วนของการใครอยากเป็นครอบครัวเดียวกันเนาะ ตรงนี้เนาะ ก็ถ้าใครอยากเป็นครอบครัวเดียวกันก็อย่าลืมใส่รหัสนี้นะครับ 45451460 เนาะ ตรงนี้เนาะ ใส่ตรงนี้เนาะ แนะนำนะครับ ถ้าก็จบแล้วนะครับ คลิปนี้ก็ถ้าใครอยากเล่นเนาะ ก็กดลิงก์ใต้คอมเมนต์เนาะ เดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้นะครับ ก็ไว้พบกันใหม่นะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ แล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์ให้หน่อยนะครับผม